เอาเลยครับผม เอาเราพี่น้อง ถึงเบ็ดแล้วครับผมใส่บักหมาเลยครับ จำดวงเบ็ดด้วยครับผม กะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ อยู่กับเบากอบนะครับเนาะหนุ่มสกลคนสว่างหากินในต่างแดนครับผม ตามเคยครับผม เนาะ รุ่นตามเคยครับผม หมายเก่าเนี่ยนะครับเนาะ รุ่นกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเมื่อนี้ อายุหากินในต่างแดนครับผม ไปกันเนาะครับ เอาละครับ อู้หลุดครับ อู้ อู้หลุดครับเบื้องนึงหัน หลุดครับหลุดหลุดหลุด เอาแล้วครับผม เอาเราพี่น้อง ถึงเบ็ดแล้วครับผม ว้าว รุ่นน้ำกันนะครับเด้อ เอาละครับ เอาน้ำกันนะครับรุ่นน้ำกันครับผม เนาะ ที่ตัวใส่ซ้ำใดครับผม ถอดเกือบก่อนครับ เอาละครับเอาแล้ว เบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ สู่เบ็ดอยู่เห็นบ่ครับ มันสู่เบ็ดอยู่ครับเห็นบ่ อยากจะเห็นน้ำกันว่าบ่มีคนถือกล้องไงครับผม บ่มีคนถือกล้องให้เนาะครับเนาะ สู่เอาการเงินครับผม มึงได้ครับเด้อ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่เห็นบ่ สู่เอาการเงินครับผม นะครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ บ่มีคนถือกล้องเลยครับผม รุ่นน้ำกันครับ รถแรก ครับเห็นบ่ เห็นบ่ครับเห็นตาหางครับ เห็นบ่เนาะ กล้องครับผม เห็นบ่ครับ กล้องเนาะ เห็นบ่ครับผม นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวลากเข้ามาใกล้ๆครับผม เห็นบ่ครับ ใส่นี่ ก็อยากพากเลยครับ ครับผม มองรถครับผม เห็นบ่ครับ เนาะครับเนาะ สำรวจเบิ่งก่อนครับ รอรอรอไปก่อนครับ ใส่บักไงเลยครับ เห็นเนาะครับเนาะ เขาจำดวงเบ็ดเลยครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนาะ เห็นไหมครับผม ใส่บักหมาเลยครับ จำดวงเบ็ดด้วยครับผม เนาะผมมีคนถือกล้องไงครับผมขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวสิลง เดี๋ยวสิลงไปเอาบ้างครับผม เนาะ เดี๋ยวเอาลงลงไปเอาก่อนครับ ลงไปเอามาแล้วเดี๋ยวสิเอาให้เบิ้งอีกเนาะครับเนาะ ใส่ประมาณโอ้ สุดยอดครับผม ติดตามรับชม ตอนเอาขึ้นจากโบกให้มันได้ก่อนเนาะครับเนาะ ตอนนี้นะครับผม นี่ครับผม ผมมีคนถือกล้องไงครับ นี่ง่ายกล้องเพราะว่ามันก็สิมันใจเบ็ดมันเข่าจำแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นจากน้ำให้เบิ้งครับผม เดี๋ยวจะเอาขึ้นจากน้ำเนาะ นี่ครับผม สุดยอดครับผม ได้ครับ เบ็ดนี่เขาจำเลยครับผม ลงรอครับ เดี๋ยวเด้อ โอ้ของขาเจ้าของ นะครับเนาะ นี่ครับผม สุดยอดครับ แจ๋ว แจ๋วครับผมแจ๋ว ใส่ดิประมาณสิบโลครับผม สิบโลได้ครับ สุดยอดครับ นี่เนาะครับเนาะ กะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณติดตามรับชมนะครับเนาะหนุ่มสกลคนสว่างบ่าวกอบครับ หากินในต่างแดนครับผม สิบโลได้ครับผม ใส่นี่ สิบโลครับ นี่ครับผมให้เบิ้งเบ็ดครับผม เขาจำรีบเลยครับ เบ็ดสามแงงครับผม มันขาดแล้วครับเธอหนึ่ง เธอหนึ่งขาดแล้วสิใส่รุ่นนี้แหละ มันขาดผมก็เลยเปลี่ยนเอาดวงไม้มาใส่ครับผม บัดนี้อยู่เลยครับเนาะ จังได้กะ ขอบคุณนะครับเนาะที่ตามรับชมครับผมบ่าวกอบหนุ่มสกลคนสบางครับ สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอด สิบโลได้ครับผม